สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋ามา มื้อนี้เฮาสิมาแกงผักขี้เหล็กนี่น้ำยานางจ้ะเดี๋ยวเฮาสินำน้ำยานางขึ้นตั้งไฟก่อนเนาะจ้ะ นี่ค่ะนี่ ของเฮาก็สิมี หนังหนังที่ต้มแล้วนะคะพี่น้องผักขี้เหล็กเอาสองกำพอ สองก้อนพอ สองก้อนนี่ก็ได้หลายได้เนี่ยค่ะ อ่า เครื่องเฮาก็สิมีพริกแห้งหอมแดงตำที่โขกเนาะค่ะเฮาก็ใส่ลงไปเลย เดี๋ยว ไปหาใบมะกรูดก่อน ตะไคร้ค่ะตะไคร้กับเอ่อ
ผักขี้เหล็กต้ม
ผักขี้เหล็กเขาก็ใส่ลงไปเลยนะคะพี่น้อง
แล้วก็ยองยอง ขยี้ขยี้ให้มันแตกออกจากก้อนครับผมพี่น้อง เดี๋ยวตาหน่อยอธิบายให้ก็ พอเข้าใจนะเพราะว่าแปลว่าพูดไทยบ่ค่อยชัดนะตาหน่อยพูดไทยชัดนะ โอเค ตามนี้นะพี่น้อง
จ้า คนเว้าชัดกับคนเว้าบ่ชัด
ครับผมเพิ่นเว้าติดติดขัดขัดๆนะครับผม โอเคนี่ละขยี้ขยี้เฮาตำพริกแห้งกับหอมบัวหรือหอมแดงเฮาเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ลืมซื้อน้ำแข็งบ่ ครับผม กระข้างไฟครับใส่น้ำยานางลงไปครับผม นี่ อ่ะระหว่างรอเดือดครับผม อ่ะก็ใส่ใบมะกรูดลงไปยักหน่อยครับผมจักสามสี่ใบ ใบมะกรูดมันอยู่ในตู้ฟรีซนะครับ นี่ อ่ะเดี๋ยวให้มันเดือดก่อน เดี๋ยวมาเมือง นี่ หนัง หนังควายครับผม
ไป
หนังควายครับนี่
กล้วย
แต่หน่อยหั่นอย่างดีแล้ว อันนี้ก็สิมีผัก ผักอีตูต้นหอมผักชีลาวครับผมใส่ซ้ำนี่แหละพี่น้องปรุงรสกับผงนัว ผงนัว น้ำปลาร้าเนาะ โอเค เดี๋ยวมาเมืองกันครับผมให้น้ำเดือดเอ้ยแม่ใส่หนังไปเลย
ใส่ไปเลยเนาะพ่อเนาะ
อืม หนังใส่ไปเลย นี่
หนัง
ครับผม แกงผักขี้เหล็กแกงผักขี้เหล็กแกงแกงอีสานนะครับไม่ใช่แกงแบบอ่าภาคกลางถ้าภาคกลางเขาแกงใส่กะทิด้วยเนาะ
จ้า
อืม ถ้ามันมีดอกด้วยเหลืองๆนะเขาแกงแกงกะทิอร่อยครับผมแกงใส่หอยจูบอย่างเงี้ย
หอยขม
เออหอยขมหอยขมเนาะ
คนไทย
ครับผม อ่ะเดี๋ยว รอให้มันเดือดก่อนเนาะเราค่อยมาปรุงรสครับผมพี่ๆป้าป้า จ๋า เล่นอะไร อุ้ย หนูเอาอะไรปากลงลูก หืม นี่แน่เอาอะไร
พ่อดูนี่นะ
จ้า อู้เอามือ เออเก่งมากอย่า อย่าให้มันเข้าปากนะลูกสลามไอ้ <laughs> คนสวยของพ่อเนี่ย
สกุชชี่
อะไรนะ
สกุชชี่
สกุชชี่โอ้ยสกุชชี่อะไร หนูปั้นสกุชชี่อะไรลูก
หนูก็
มันคืออะไร สีอะไรลูก
สีแดงเหมือน กระชื่อ
เขาเรียกสีอะไรลูก
สีแดง
ไม่ใช่ สีอะไร
ชมพู
ไม่ใช่ สีอะไร
สี
บราวน์
สีอะไร
สีบราวน์น้ำตาลค่ะ เล่นอยู่นี่นะ เดี๋ยวพ่อทำอาหาร
ห้า
ให้ป้าโอ้ยสวยค่ะ เดี๋ยวพ่อทำอาหารให้ป้าป้านานาดูก่อนนะ
อืม
อุ้ยเดือดบุกๆเลยพี่น้อง มันสุกหมดแล้วเด้อพี่น้อง หนังเขาก็หนังก็ต้มแล้วเนาะ หนังก็ต้มแล้ว
ปรุงเครื่องเลยนะ
ปรุงเครื่องครับผม ข้าเดียวแล้วอู้ใส่ น้ำปลาร้าครับผม
ปุ่นละหนัง
หนังข้าเดียวเปียเพราะว่าหนังเขาเจ้าต้มมาแล้ว
ต้มมาแล้ว
ผักขี้เหล็ก ก็ต้มแล้วเนาะ ต้มแล้วจังปั่นเป็นก้อนนี่ผงนัวครับผม ซิมเมิงบ่พอจังใส่เกลือ ใส่เกลือหรือใส่น้ำปลาก็แล้วแต่พี่น้อง
ใส่น้ำยานางด้วยนี่พี่น้อง มันเลย เข้มข้นไง
เห็นไหม เรียบร้อยครับผม ใส่ ผักลงไปผักอีตูหอมผักชีลาวครับผมต้นหอม อืม ผู้ใดได้กินนี่อู้สุดยอดละ ควรนะพี่น้องอุ้ยปิดไฟเลยเนี่ย เรียบร้อยครับ กับแกงผักขี้เหล็กอ่ะใส่นี่ เออนี่แหละอ่ะ ไปตรงๆก่อน ควรนะ แขนๆเลย อุ้ย อาจสิมุนเนี่ยผักขี้เหล็กมันต้องมุนจังซี่แหละพี่น้องมันเละ แต่ว่าเป็นยาระบายอย่างดีครับผม
แม่น นี่หนังกับพุย
อืม มาเด้อเบิ่งต้นหอมเบิ่งหอมแดงพุ่นน่ะหอมบัวไหม
ๆชิมอีกก่อน
ซิมเบิ่ง แซ่บมากเลยเนี่ยสด เป็นยาระบายดีครับ
อืม
แซ่บมาก
รอบนี้คือขมอำลำใช่ปะ
ผมอำลำดี
จ้า
คุณแม่ยัง
หิวน้ำ
โอ้ยแม่มามา
หิวน้ำพี่ เพิ่นหิวน้ำคุณแม่คุณแม่ คือบ่ถอดเสื้อออกเนี่ยลูกมันร้อนเด้
เดี๋ยวแม่จะอาบน้ำให้ อาบน้ำเนาะลูกเนาะจะได้สดชื่น
เออ
เบิ่งเฮียแม่กับพ่อเฮียแม่
ไปอาบกับแม่เลย
เฮียแม่เฮียลูก เฮียแม่เฮียลูก
อืมเฮียแม่เฮียลูก
เฮียแม่เฮียลูกว่าให้มันชัดๆ
บอกชัดๆ
เฮียแม่เฮียแม่เฮียแม่ลูก
เฮียแม่เฮียลูก
ฮ้อนบอกป้าป้า
ร้อน
บอกป้าป้าน้ามาไม่ไม่ฮ้อน
ฮ้อนอีหลีพี่น้อง ขนาดบ่ทันเอ่อ ถึงสามโมงเช้าได้นี่ อืม ว่านะ ขนาดบ่ถึงถึงสามโมงเช้า อากาศร้อนมาก
น้อง
แต่ว่าจนเหงื่อแตก บรรยากาศ เบิ่งเถียงนาข่อยหลังคาไปหมดแล้ว ตามสภาพเลยพี่น้อง เพราะว่ามันก็หลายปีแล้วไผ่หญ้าเนาะ ว่าจะไปหาซื้อไผ่หญ้าใหม่ก็ เดี๋ยวสิ หา สังกะสีห่างมามุงดีกว่ามันยังทน ถ้าไผ่หญ้ามันก็สิเปียอีก เพราะว่ามันอยู่ใต้ห่มอยู่แล้วใต้ห่มไม้อยู่แล้ว ไว้ ไว้ถ้วยไว้จาน บ่แม่นไว้ถ้วยไว้จานไว้พวกเอ่อ กะละมังแหม ก็มีก็มีผ้าใบคลุมอยู่ ผ้ายางคลุมครับ อ่ะโอเคพี่น้อง